เชิญเด้อพี่น้องเด้อเฝอข้างงัวแซ่บๆฮ้านกินแซ่บ San Diego พี่น้อง เบิ่งแซ่บขนาดใดเบิ่งนี่ กินแซ่บเด้อ 47 Market Street San Diego พี่น้อง ร้านนางแอสุนดาราเฮานี่เองพี่น้องแซ่บขนาดใดต้องซีมน้ำมันก่อน โอ้สุดยอดยอดแซ่บเบิ่งนี่สิกัดให้เบิ่งเด้อ เฟอเปื่อย เอากันเนาะ อนุญาตเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง ฮ้านกินแซ่บ สลืมก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีพี่น้อง ไม่ให้จับกองให้ต้องจับเอาเอง กินเปื่อยอีก แซ่บแซ่บ มีทุกมื้อนะพี่น้องเปิด7มื้อ 7 days a week open 7 days a week อย่า 11โมงฮอด8โมงแลงพี่น้อง
เป็น
แซ่บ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  ลูกชิ้นก็มีใหญ่ๆ เอาบวงซะ ลูกชิ้น เฮ็ดเอาหมดเด้อ
อืม
แซ่บหลายพี่น้องพริกเกลือก็แซ่บแซ่บ
จะพอต้องมะนาว มะนาวจะพอเลย
พอแล้วก็ถึงใส่เลย
มันต้องกินต้ม
แซ่บพี่น้อง อนุญาตเด้อเสิร์ฟแซ่บนำกัน